ตอนนี้เราอยู่สหการประมูลนะจ๊ะพามา รุ่นใหม่รุ่นเก่ามีเห็นไหม สภาพก็มีหลากหลาย A B C D A E F นะชนไม่ชนมีหมด ก็เขาก็ประมูลตามสภาพอ่ะนะครับเราก็ต้องมาเก็บงานกัน ลูกค้าคนไหนจะมาซื้อก็ประมูลก็ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ นี่นี่นี่ใหม่กิฟเลยคันนี้ โอ้โหรถประมูลนะเนี่ย อันนี้มอไซค์มอไซค์ มอไซค์มอไซค์ แจ่มมั้ม มอไซค์มอไซค์
อันนี้นะคะไม่รู้คุณบอกเลยนะจากมานะวันนี้เปิดไว้ตามบริการค่ะไม่ได้เว็บ
ไปดูราคาหน่อยนะ
สองแสนสองราคา
เอาคันไหนดีอะ
ร้อยห้าบาทไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
เวฟอะเวฟ
ล้อแม็กสตาร์ทหนึ่งมีให้ด้วยค่ะลูกค้าสาขานี้ราคาเปิดมาอยู่ที่สองหมื่น
หมื่นเจ็ด
บาทค่ะ
เริ่มต้นหมื่นเจ็ดนะ
ราคาในการแล้วราคาแล้วมี
เนี่ยกับยังเขาก็เตรียมรถเข้าประมูล นี่คันนี้สวยคันนี้สวยสี่พันนึงว่า เช็ดแค่ราคาเริ่มประมูลนะจ๊ะ สี่พัน คันไหนโดนใจคันไหนโดนใจ คันนี้หมื่นเก้าคันนี้ปีอะไรวะ เวฟเวฟ จดยี่สองหนึ่ง หมื่นเก้าแพงปะนี่อย่างนี้ดีกว่าเราเราต้อง แบบนี้นี่แบบนี้ขับขับขับ สวย ขับขับสวย อ่ะเดินกันต่อ เดินฝั่งไหนดีเดินอีกเดินทางอีกทางแล้วกันนะอันนี้รถที่เข้าประมูลนะครับวันนี้วันจันทร์ก็ คึกคักมากอ่ะ โอ้โหดูมอไซค์ดิเพราะกับมอไซค์มีไม่เยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้มันสุดยอดอ่ะดูดิ อันนี้มอไซค์ที่โดนยึดนะจ๊ะ รถเบนซ์รถเบนซ์ มอไซค์ที่โดนยึด นะครับดูดิสองฟากเนี่ยแม่งกี่พันคันวะเนี่ย นะครับตอนนี้เขาเขาขยายพื้นที่จอดไปประมาณสามเท่าครับอันนี้อันนี้หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดคันนี้เท่าไหร่วะเฮ้ยคันนี้คันใหญ่ดีอะชอบ ห้าหมื่นห้าหมื่น นะครับเป็นราคาเริ่มประมูลนะ จบจบเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ไปดูกันเอาเองนะ เนี่ยผมดูดิ โอ้เยอะมากอะท่านผู้ชมผมคง อะไรดูใช่ ได้ไม่ทุกคันนะอันนี้เท่าไหร่ขายแล้วอันนี้ขายแล้ว นะครับแล้วก็จะมีป้ายติดนะตรงเนี้ย รถประมูลก็จะมีป้ายติด ขายแล้วจบแล้วอะไรเงี้ยนะ นี่จะมีรถมารับ รถมารับ อ่ะว่างๆมาดูกันนะกันนะผมไปแล้ว